ครับผมเมื่อนี้ก็ มีคิวส่งนกนะครับหนึ่งหนึ่งกล่องนะครับหนึ่งกล่องนะครับ ไปทางเราเสือโกกนะครับเราเสือโกกอุบลนะครับ เป็นลูกเจ้าลำเปล่านะครับลูกเจ้าลำเปล่าสร้างไว้ตั้งแต่เดือนกันยายนครับ นี่แหละมื้อนี้เขาจะได้ครับ ลูกเจ้าลำเปล่าหนึ่งคู่ก็สิแถมนกเขาแขกไปนำสองคู่นะครับ ไปใส่อันกล่องละสามตัวนะครับทั้งหมดหกตัวนะครับ เริ่มจับนกเลยครับรถมาถ่ายแล้ว <coughs> เอานกเขาแขกก่อนนะครับข้างล่างสามตัว เขาแขกครับ ตัวแรก สองครับสีครีม ตัวนี้สองสีครับ สีครีมสีขาวครับผม กล่องล่างครบครับสามตัว ไป
สองที่สองเป็นนกเขาแขกตัวนึงแล้วเขามีสองตัว
ต่อไปนกเขาใหญ่ครับ
หนึ่งสามสี่หนึ่งสามห้า
หนึ่งสามห้าครับมาแล้วครับหนึ่งสามห้าครับ
ไปหนึ่งสามสี่ครับ โอ้เต็มกำเลยตัวนี้
หนึ่งสามสี่ครับครบครับหกตัวนะครับ ครบแล้วครับ หกตัว นะครับไล่ข้อกำลังขึ้นครับ โอ้โหโอ้โห เรียบร้อยครับผมทั้งหมดหกตัวนะครับซื้อสองแถมสี่นะครับ ตัวแรกมันขอแถมสองตัวครับทาโดนครับ เลยแถมสี่นะครับ ส่งนกแล้วครับมันมาถ่าแล้ว เดินทางแล้วครับขอบคุณครับ